สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ วันนี้ก็ลูกสาวก็หลังจากที่ ท้องเสีย ไม่ค่อยกินหญ้าไม่กินอะไรเลยนะครับตอนนี้วันนี้ก็เริ่มกินแล้วครับ เริ่มกินหญ้ากินอาหารแล้วครับผม แต่ก็ยังไม่ฟื้นเต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยังไม่หาย <laughs> ยังไม่หายสนิทนะครับผม ก็ยังอาจจะซึมๆบ้างนิดนึงแต่แต่ว่าเริ่มกินแล้วครับผม ก็ อาการก็ดีขึ้นเร็วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเริ่มหาอาหารนะครับผมเริ่มที่จะกิน กล้วยกินสับปะรด กินหญ้าอ่อนๆเพราะว่า ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะ อึก็ไม่แข็งแล้วครับ โอ้อึก็ไม่เหลวแล้วนะครับผมอึไม่เหลวแล้ว แต่เหมือนกับยังแบบ ยังยังแข็งเนื้อแข็งตัวอยู่มั้งครับอาจจะไม่แข็งแหละแข็งเยอะ แต่ว่ายังนิดๆหน่อยๆอยู่ครับผม เดี๋ยวจะพาเดินอยู่ครับผม เดี๋ยวจะพาออกไปเดินสัก สิบนาทีพาไปเดิน ยืดเส้นยืดสายตอนนี้จะให้เขากินอาหารก่อนครับ กินอาหารสักครู่หนึ่งก่อน ช่วงนี้อาบน้ำไม่ได้นะครับผมช่วงนี้ก็งดอาบน้ำ กินน้ำอย่างเดียว อาบน้ำไม่ได้ครับช่วงนี้ก็คงจะประมาณอีกวันสองวันนู่นแหละครับถึงจะอาบน้ำได้ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับดูสายตาแล้วก็สดชื่นขึ้น ไม่เหมือนเมื่อวานครับจะเหมือนแบบ เสื่องซึม แต่เมื่อคืนนี้นอนทั้งคืนนะครับน้องใหม่นอนนอน นอนเอาแรง พอเมื่อวานก็กินน้ำเกลือไปตั้งสามขวดใหญ่ แล้วก็ยาอีกสองขวดใหญ่ครับ ก็เลยทำให้อึเขาไม่ไม่เหลวแล้วอึเขาก็เป็นก้อนครับแต่ก็เป็นก้อนเล็กๆครับเพราะว่าในท้องไม่มี ไม่มีหญ้า อืมอยากเล่นนะครับนี่ครับ อึก็จะเป็นก้อนเล็กๆเหมือนลูกช้างนะครับผม เริ่มที่จะยกขายกอะไรเล่นด้วยแล้วนะครับผม นี่ครับ ผอมลงนิดนึงครับผมผอมลงนิดนึง หลังจากที่เป็นเป็นไข้ไม่สบาย ก็น้ำหนักลดลงประมาณ สองร้อยโล <laughs> น้องใหม่เอ้ยน้องใหม่ ถ่ายท้อง ก็เริ่มที่จะปฏิกิริยาก็เริ่มจะกินแล้วครับกินหญ้ากินอะไรแล้ว เมื่อวานก็เอาต้นโพมาให้กินครับเนี่ยต้นโพมาเป็นต้นไม้ วันนี้ก็ไปตัดหญ้าสวยๆมาให้กิน ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับสายตาก็เริ่มที่จะ สดชื่นขึ้น หลังจากที่เมื่อวานซึมมากครับไม่กิน กินต้นไม้ก็กินได้ไม่เยอะแต่วันนี้เริ่มกินแล้วครับผม เริ่มกินหญ้าแล้ว ก็จะฟื้นตัวเต็มที่ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมหนึ่งอาทิตย์ก็จะเริ่มฟื้นตัว พอวันนี้กินขนาดนี้พวกนี้ก็กินเยอะกว่านี้พอคืนนี้ก็จะอึเป็นสีสีอีกแบบหนึ่งนะครับตอนนี้อึเขาจะเป็นสีออกเทาๆออกดำๆนิดนึง แต่พอพรุ่งนี้อึก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงขึ้น โอ้ขาแข็งด้วยนี่ ขาหน้าแข็ง ขาข้างซ้ายแข็งนิดนึง เดี๋ยวจะพาออกไปเดินก่อนแป๊บหนึ่ง ให้ขาเขายืดก่อน นี่คืออาการของช้างที่ เอ่อท้องเสียนะครับคือถ่ายท้องแล้วก็จะยืดตัวขึ้นตัวโตขึ้นกว่าเดิมแล้วก็สภาพร่างกายก็จะสมบูรณ์ สมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็ นี่ครับ จากที่เขาคลอดลูกไปก็ ลูกน้องเสียเขาก็จะลดหมดเลยนะครับผมไม่เหลือเลยครับเหลือนิดเดียว แต่ไม่แข็งนะครับจะเป็นเหลวๆเลยครับผม ก็จะเป็นก้อนเหลวๆ เพราะว่านมของช้างที่ เอ่อพอลูกเสียไปแล้วไม่มีน้องดูดก็เขาก็จะเหลว เหลวหมดเลยครับจะเหลือแบบ ไม่มีก้อนอะไรนะครับ พอเราไปผสมใหม่ถ้าน้องเขาติดอะไรเงี้ยก็จะเป็นก้อนขึ้นมาแข็งตัวใหม่ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเยอะแล้วครับดีขึ้นแล้วกินหญ้ากินอะไรได้ นี่ ขาหน้านี่ครับขานี่แข็งนี่ขาข้างข้างซ้ายหน้าแข็ง <laughs> เดี๋ยวพวกนี้ก็คงจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับผมขาแข็ง แข็งข้าง ข้างซ้ายขาหน้าซ้ายแข็ง ไหนยังมีเสียงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีเสียงไหมลูกเดี๋ยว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 ก่อนนะ สวัสดีค่ะก่อนเลยสวยๆสวัสดีค่ะสวยๆเสียงด้วยไหนเสียงก่อนมีเสียงไหมเนี่ยมีแรงไหมนี่ฮะ อ่ะ เสียงก่อน เสียง <laughs> ไม่มีแรงออกเสียงแล้วน้องใหม่เสียงด้วยค่ะสวยๆ ค่ะ ค่ะค่ะก่อนลูก ขาหน้าแข็ง เดี๋ยวจะพาไปเดินแป๊บหนึ่งให้ออกกำลังกาย เจ้าหมอกนะครับเจ้าหมอกหมอกเอ้ย นี่นี่หมอกเอ้ยหมอก นี่เจ้าหมอกครับผมสีสวยนะครับผมเจ้าหมอก ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มก่อนแล้วยิ้ม หมอกยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มเออ ตั้งไปไหนไม่รู้ตั้ง นี่ก็เจ้าตั้งครับผมตั้งตั้งมานี่เร็วตั้งเลย นี่ก็เจ้าดำ เจ้าดำนี่ก็เจ้าตั้งตั้งมานี่ตั้งมานี่ตั้ง <laughs> ตั้ง ไปไหน หืม ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้มเออยิ้ม <laughs> โอ้ยเฮ้ยหมอกัดกล่อง หมอจะกัดกล่อง นั่น กัดกล่องให้ยังฮะ อย่ากัดกล่องเด้อ ยิ้มยิ้มก่อนยิ้ม <laughs> หืมหืม เนี่ยมึงอาปัก มานี่ยิ้มกล้องก่อนมา <laughs> ไปแล้ว นี่ก็จะดำนะครับผม ไม่ใช่กินข้าวอย่างเดียวครับนุ่นกัด กะละมังที่ใส่ข้าวให้จนพังหมด ดำ ดำมานี่ ดำ ดำ นี่ก็เจ้าดำอ้วนมากเลยครับผม นี่ก็ลูกของเจ้าดำนะครับเจ้าตาไอ้หมอกหมอก หมอกมานี่เร็วหมอก นี่เจ้าดำทำมันแล้วครับทำมันแล้วก็เลยอ้วน แล้วก็ผ่าตัดมะเร็งเต้านมด้วยครับผม โยกแล้วมีแรงโยกแล้ว น้องใหม่มีแรงโยกแล้ว สวัสดีค่ะสวยหัวสูยกมือขึ้นเสียงด้วย ค่าก่อนลูกค่าก่อนดูสายตาครับค่า ค่าสวยๆ <laughs> เป็นไข้สองสามวัน ฟูบเลยสวยเสียงด้วยค่าก่อนคนสวย เสียงดีๆค่าก่อนค่า นะครับอือเขาก็จะออกสีแบบนี้นะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งกดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้น้องใหม่ครับผมขอบคุณน้องมากครับ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ